คลิปนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศจาก Windermere Lake District นั่นเองนะคะของประเทศอังกฤษ ซึ่งแอมได้เก็บบรรยากาศนะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ใบไม้ก็จะเริ่มเ ห ลืองแล้ว
We'll shortly be arriving at Windermere Station. Please change here for the number 6 service
ส่วนตัวแอมก็จะชอบนั่งรถทัวร์รถบัสแบบนี้มากๆเลยเวลา
to Ulverston Barrow, the 5 service to Portishead and Coniston.
ไปตามเมืองต่างๆในอังกฤษหรือว่า UK นะคะ ที่นี่ Windermere จะอยู่ที่ 9 ปอนด์ต่อคนนะคะสามารถ
Point, but relatively shallow,
นั่งได้ทั้งวันเลยไป
around 2 feet at its deepest.
กลับไม่ นับว่ากี่ เที่ยวนะ
The human point of Cumberland
นั่งได้ตลอดสายเลยชมวิว
lies a matter of the boundary
ยาวๆทั้งวันเลย
Cumberland and Western.
ที่อังกฤษนะคะเขาก็จะขับรถทางเดียวกันแบบเดียวกันกับที่ไทยเลยนะคะ แต่ว่าที่ต่างกันก็คืออังกฤษน่ะมีวงเวียนเยอะมาก นี้เรายังขับรถไม่ได้นะคะ ต้องทำใบขับขี่ก่อน นี่บรรยากาศชนบทนะคะ ก็คืออากาศโล่งเย็นสบายหายใจสะดวกมากเลย สดชื่นสุดๆสำหรับใครที่เดินทางมาเที่ยวที่ Windermere นะคะ
The lake itself is England's largest.
ก็ แนะนำเลยนะ
Because mere means lake,
รถ บัส ชมเมืองแบบนี้นะคะ
there's no need to call it Lake Windermere, just Windermere will do.
9 ปอนด์ต่อคน คุ้มค่าแล้วก็ สะดวกสำหรับการเดิน
The lake has 19 square
ทางมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถขึ้นลงตามสถานที่ต่างๆ
National Trust in the
ระหว่าง Windermere แล้วก็ Grasmere นะคะ ได้ทั้งวัน ส่วนตรงนี้ที่เรามาถึงก็คือ Ambleside นั่นเอง จะเป็น town เล็กๆที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติเลย สามารถเดินไปยังตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเขาจะเป็นเส้นทางเดินศึกษาแล้วก็ชมธรรมชาตินะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวเขาจะชอบมาเดินป่ากันตามจุดนี้มากๆเลย เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเดินทางไปยัง Grasmere แต่ถ้าใครไม่อยากพักที่ Windermere นะคะ ก็สามารถจองที่ ambleside ได้นะ เพราะว่าจะใกล้กับธรรมชาติมากกว่าเนาะ ตรงนี้นะก็จะเป็นวิวระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางขึ้นไปยัง Grasmere และเวลาที่เราเดินลงมานะ เราก็จะเห็นแม่น้ำแบบนี้นะคะ ไหลผ่านตลอดทางเลย ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบสวยแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย ท่ามกลางธรรมชาติใบไม้ที่เปลี่ยนสี แต่แอบเสียดายมากนะคะ ในทริปนี้ไม่มีวันไหนที่แดดจะออกมาส่องแสงให้เห็นเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแดดนะคะ รับรองว่าบรรยากาศยิ่งจะสวยงามมากๆ ภูเขาก็จะเป็นภูเขาหลากสีนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศเป็นเสน่ห์ของประเทศอังกฤษนั่นก็คือความอึมครึมของ เมฆหมอกบนท้องฟ้าแบบนี้นั่นเองนะคะ ถึงแล้วนะคะนี่ก็คือ Grasmere นั่นเอง แต่ แต่นะคะเนื่องจากว่าฝนตกแอมก็เลยไม่มีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศในหมู่บ้านที่ Grasmere มาฝากนะคะ จะเป็น town เล็กๆ ก็จะมีร้านอาหาร coffee shop สวยๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้คราวหน้าไม่พลาดแน่นอน แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราไปเดินป่ากันก่อนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินที่เรากำลังจะเดินไปยัง เขาเรียกว่าอะไรอะ forest นะคะ เดินเข้าป่ากันเลยเนาะ เดี๋ยวไปชมธรรมชาติกันค่ะ แม่น้ำลำธาร แต่เอาจริงๆแล้วเราน่าจะมาผิดทางนะ ที่จริงเขาจะมีอีกทางหนึ่งจะเป็นทางเส้นทางธรรมชาติจริงๆ แต่ว่าในที่สุดนะคะ เราก็มาเจอกับลำธารจนได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศลักษณะนี้ค่ะ ต้นไม้สีเหลืองมีแม่น้ำไหลผ่าน เสียงน้ำก็คือสดชื่นมากๆ เป็นอะไรที่เราแบบว่าเคยจินตนาการไว้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เหมือนในนิยายอย่างนั้นเลย เหมือนในนิทานที่เราเคยอ่านเลยนะคะ เดินทางกันต่อไปจ้า เส้นทางก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงผับแล้ว จะได้ดื่มเบียร์สักแก้วให้หายเหนื่อยกันสักทีหนึ่งนะ ส่วนตัวเราก็รู้สึกงงมากๆเลยนะกับอากาศที่นี่ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็แดดออก เดินไปนิดเดียวเหงื่อออกแล้วก็ต้อง งงว่าวันหนึ่งจะต้องใส่อะไรดี จะต้องเตรียมอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Be careful, Taylor, I don't drop your phone.
จริงแหละ น่าจะจริง เราเดินมาผิดทางนะคะ นี่ไม่ใช่เส้นทางธรรมชาติที่เราควรจะเดินนะ เรากลับเดินตามทางรถที่เรานั่งรถขึ้นมา ซึ่งก็ได้วิวเดิมๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือซะว่าได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดมากกว่าเดิม และแล้วเราก็เดินทางมาถึง ambleside ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะคะ ในการเดินจาก Grasmere มายังจุดนี้เนาะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ ดูวิวชมวิวให้ชมวิวก่อน ซึ่ง ใน town นี้นะ ก็จะมีเกสต์เฮาส์เยอะมากเลย จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะ ก็อยากให้ลองพักที่นี่สักคืนหนึ่ง แต่ส่วนตัวแอมนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามาที่นี่เป็นครั้งแรกเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เลือกพักที่ Windermere เนื่องจากว่าใกล้กับสถานีรถไฟนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเลือกพักที่ ambleside ก็ถือว่าสะดวกนะ จากนั้นเราก็รอขึ้นรถบัสนะคะ นั่งกลับไปยัง Windermere ก็ถือว่าวันนี้เป็นอันจบทริป